สวัสดีพี่น้องป้องปายวันเสาร์แล้วค่ะเนาะอีนางก็มาฮอดร้านแล้วค่ะ พอมาฮอดร้าน เขามีเวลาหนึ่งชั่วโมงในการเติมของ ยืนร้านคนเดียวเนาะค่ะเนาะวันเสาร์วันนี้ยืนร้านคนเดียวคิดว่าลูกค้าก็คงสิ บ่อันนี้ทำใดดอกอีนางกำลังจะหุงข้าวค่ะมาถึงเขาก็หุงข้าวก่อน แล้วก็จะไปต่อด้วยผัก ไก่เนื้อ อันไหนที่เขาจะต้องเติม เอาก็เบิงเนาะค่ะเนาะนี่นางหุงข้าวก่อน เติมของบ่ยุ่งยากดอกค่ะเพราะว่าของอันเก่าก็ยังมีอยู่นะพี่น้องของที่เหลือจากเมื่อวานนี่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เขาเติมแค่บ่กี่อย่างดอกค่ะ พวก ไก่เกยเจ้าของร้านเพิ่นก็เฮ็ดมาให้เบิดแล้วจ้ะ อีนางก็แค่เอาใส่ถาดแค่นั้น วันนี้ไม่รู้ว่าอากาศจะยังไงเนาะคะเนาะเพราะว่าเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่มันมันมีงานไทยแฟร์พี่น้องมันมีงานไทยแฟร์ก็คืองาน ของคนไทยงานร้านอาหารไทยอยู่ในเมืองบาเกนเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าอีนางว่าสิไปย่างเที่ยวเบิ่งนั่นล่ะ เออ แต่ก็บ่รู้ว่าสิได้ไปหรือเปล่าเพราะว่าเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไปก็บ่เป็นหยังนะคะก็มีแต่อาหารไทยเดิมๆนั่นแหละพี่น้องที่ว่า ไม่ได้แบบเดิมๆก็จะมีแบบ ใหม่ แนวใหม่มาแหน่ก็บ่ที่อย่างดอกแต่ที่แต่ที่สำคัญคือราคาสูงแน่นอนจ้ะเอาเบิ่งอีนางเถอะซาวข้าวบ่เอาข้าวบ่เอาน้ำใส่ข้าวบัดทีนี้นะ หุงข้าวอยู่นี่นี่จะใส่อัน น้ำส้มสายชูนำพี่น้องค่ะเพราะว่าข้าวมันเหลือง ข้าวซื้อมาจากบูติกนี่ เอาแน่เอานอนบ่ได้ดอกพี่น้องบางบางบางครั้งนี่ข้าวก็นิ่ม ใส่น้ำท่อเดิมเนี่ยแต่ว่าข้าวนิ่มข้าวแฉะ บางครั้งข้าวก็แข็ง บางครั้งข้าวก็ขาวบางครั้งข้าวก็เหลืองมันขึ้นอยู่ที่ว่าข้าวเก่าข้าวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เราก็ต้องเบิ่งเอากะเอาจ้ะ เอาแน่เอานอนบ่ได้พี่น้องเอ้ย วัดน้ำบ่ถูก บางมื้อขายของให้ลูกค้านี่เดี๋ยวก็ เดี๋ยวข้าวก็แข็งเดี๋ยวข้าวก็แฉะอู้ ยุ่งยาก <laughs> ต้องใช้ความชำนาญจ้ะ ต้องกะเอา ที่ใส่น้ำส้มสายชูนี่ก็กันบ่ให้ข้าวมันเหลืองจนเกินไปพี่น้อง ให้ข้าวมันขาวใส่น้ำส้มสายชูมันซอยได้เด้ จะสังเกตได้เลยว่าคันเกิดว่ามื้อใดหุงข้าวแล้วข้าวเหลืองนี่บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่น้ำส้มสายชูจ้ะ เออถ้าใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปสักฝาหนึ่งนี่ ข้าวมันสิขาวข้าวมันสิบ่เหลืองหลาย ร้านอาหารน้อยๆก็เฮ็ดบ่ยุ่งยากอีนางยังบ่ทันได้ใส่หมวกเพราะว่าร้านยังบ่ทันเปิดเนาะค่ะเนาะ ร้านยังไม่เปิด เช็ดตูด ข้าว อึ๊บ โอ้ยหนักอยู่ แล้วก็เสียบปลั๊กเสียบปลั๊ก อากาศก็มารอลุ้นกันพี่น้องว่าฝนสิตกบ่ ฝนจะตกไหมวันนี้ หิวข้าวอยู่ แต่เดี๋ยวค่อยกินข้าวเฮ็ด เตรียมของให้มันอแล้วก่อน อันนี้จะเป็นข้าวเก่าที่เหลือจากเมื่อวาน ที่นั่งหุงเมื่อวานนี่แหละ เสียบไว้ก่อน อันนี้เป็นผัก พัดลมเอาไว้เปิดยามมันร้อนยามมันอ้าวพี่น้อง อืม เวลาร้อนเวลาอ้าวอีนางเพราะว่าบ่ได้เปิดประตูเปิดหน้าต่างเฮ็ดตลอด บางทีเฮ็ดกับข้าวก็ต้องปิดประตู โอ้ยแต่ก็จะเริ่มตรงไหนกัน จัดของเตรียมของเติมของ นี่จ้ะน้ำส้มน้ำซอสเอาขึ้นมาเตรียมให้มันเรียบร้อย น้ำมันหอยนะก็ขายดีน้ำมันหอยซอสอเนกประสงค์น้ำมันหอยเนี่ย ทุกอย่างต้องสะอาด ซอสเฮ็ดที่หนึ่งนี่ใส่ สามมื้อสี่มื้อก็เบิดแล้วพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งก็เฮ็ดอยู่สองเทื่อ แต่ส่วนมากเจ้าของร้านเขาจะเฮ็ดเองเพราะว่า ลูกน้องมีสามคนแต่ละคนก็ยังบ่ทันชินมือนะทุกอย่างถึงได้บอกว่าทุกอย่างมันใช้ความชำนาญพี่น้อง อ่าทุกอย่างมันใช้ความชำนาญ ซอสเซิร์ชนี่ก็จะเป็นเจ้าของร้านเพิ่นเฮ็ดไว้ให้เพิ่นเตรียมไว้ให้เนาะค่ะเนาะ อีนางก็เรียนรู้ไปพี่น้องคะถามว่าอนาคตนี่อยากจะเปิดร้านของเจ้าของบ่ก็อยากอยู่ค่ะแต่ว่าการเปิดร้านอาหารอยู่เมืองนอกนี่ มันบ่คือเมืองไทยพี่น้องอยู่นี่นี่มันต้องสอบมันต้องเรียนรู้ฝรั่งเขาแพ้หลายเดี๋ยวแพ้ไข่เดี๋ยวแพ้ถั่วเดี๋ยวแพ้กุ้งเดี๋ยวแพ้นั่นแพ้นี่อุ้ย สารพัดจะแพ้พี่น้องเอ้ยบ่ชนะจักเทื่อ <laughs> อีนางบ่เคยแพ้หยังชนะเบิดสำหรับอาหารการกิน อืมแต่ถ้าเกิดว่ากิน กินหลายกินหลายเกินไปก็เกิดอาการคือกันเด้พี่น้อง อย่างปลาดงปลาแดกเนี่ยกินหลายเกินไปก็คัน ตุ่มขึ้นแต่ก็กิน ของแซ่บเนาะตายสิห้ามบ่ให้กันกินก็ตายพอดี นี่ค่ะเตรียมของให้มันเรียบร้อยเอาของขึ้นมาสำหรับการขาย ให้เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันสะดวกเฮาอะนะ ทุกอย่างก็ต้องไวนำ มาเอื่อยเฉื่อยแฉะบ่ทันกินเด้อพี่น้องเอ้ย ทุกอย่างต้องไวต้องเป๊ะ ถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดบ่อยๆนานๆไปมันมันเฮาสิชำนาญเองพี่น้องค่ะเฮาสิชินเอง เปิดน้ำใส่สำหรับแกง เตรียมไว้ให้มันแบบว่าสะดวกเฮา ก็ต้องย่างกลับไปกลับมากลับไปกลับมา น้ำ น้ำเปล่าไว้ใส่แกง ทำแกง อยู่นี่สิบ่เฮ็ด น้ำแกงบ่ว่าจะเป็นแกงแดงแกงเขียวแกง พะแนงแกงอิหยังก็แล้วแต่สิบ่ได้เฮ็ดน้ำน้ำซุปเอาไอ้น้ำน้ำแกงเอาไว้ สิเฮ็ดออเดอร์ต่อออเดอร์เลย อยู่นี่สิเฮ็ดออเดอร์ต่อออเดอร์ ลูกค้ารอบ่โดนดอกแป๊บเดียวเท่านั้นล่ะพี่น้อง อีนางสิใช้เวลาเตรียมของนี่ ก่อนเปิดร้านหนึ่งชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ โอ้ยหิวกาแฟอยู่บ้านก็กินกาแฟมาแล้วเด้ กินกาแฟดำ อยู่บ้านกินกาแฟดำนะจ๊ะ แต่พอมาออกมาทำงานเนี่ย บางที่บางบางอารมณ์ก็อยากกินเนสกาแฟพี่น้อง บางที่อีนางอีนางสิซื้อเป็นแก้วแก้ว แก้วอ่าคาปูชิโน่เป็นแก้วแบบถ้าถ้าแบบถ้าแบบเป็นแก้วมันสิแพงกว่าแบบนี้มันสิอยู่ที่ยี่สิบโครนเนี่ย อุด อ่าไม่มีน้ำตาลคาปูชิโน่ไม่มีน้ำตาลถ้าพ่อใหญ่เห็นพ่อใหญ่เราจมเลยพี่น้อง พ่อใหญ่เห็นพ่อใหญ่เราจมเนี่ยเพราะว่าแกะขวดหนึ่งอ่ากับขวดกระป๋องหนึ่งเนี่ยตีไปยี่สิบโคน ยี่สิบโคนไทยนางซื้อกินซุซุมื้อมื้ออ่าซุมื้อที่ออกมาเฮ็ดงานอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดมื้อยี่สิบคูณเจ็ดตีไปเท่าใดแล้วเดือนหนึ่งเป็นเท่าใด ตะกี้เนี่ยพ่อใหญ่เราเห็นอีนางซื้อกินแบบนี้นี่ เราสิพูดเราสิจมเราสิคำนวณให้อีนางฟังทั้งหมดเลยตะกี้นี่อีนางฟังไปก็เครียดไปว่ามันจะอีหยังนักหนาไก่แค่กาแฟแก้วละยี่สิบ แก้วยี่สิบ สามสิบมันจะอีหยังนักหนาแต่พอมาคิดเบิ่งอีกทีหนึ่งมันมันแม่นความเล่าพี่น้อง มันแม่นความเล่าการที่เฮามาอยู่เมืองนอกเมืองนาเนี่ย เคยได้เคยได้เคยได้ยินสุภาษิตว่าเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามไหมจริงๆฝรั่งเป็นหยังก็คือ อ่ามีเงินใส่ใจมีเงินเพียงพอมีเงินเก็บมีเงินกินในวัยเกษียณเพราะว่าเขาบ่ใช้ของฟุ่มเฟือย เขาบ่ใช้ของฟุ่มเฟือยกาแฟดำกระป๋องหนึ่งพ่อใหญ่ซื้อมาในราคาแปดสิบโครนแล้วกินได้เป็นเดือน เออเรากินได้เป็นเดือนพี่น้องคะมันก็แม่นความมัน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 ก็แม่นความเราอยู่แต่ว่าบางครั้งบางอารมณ์อีนางก็อยากจะกินแบบนี้น่ะนะนึกออกบ่ เพราะฉะนั้นเวลาซื้อกินจะบ่ซื้อให้เราเห็นพี่น้องคะจะบ่กินให้เราเห็น อย่าว่าอีนางเว้าโพดเว้าคักเว้าแหน่มันมันมันเป็นแบบนั้นอีหลีเออ มันเป็นแบบนั้นอีหลีอุ้ยพ่อใหญ่เราสอนนี่เราสอนอีหยังอีนางหลายหลายอย่างพี่น้องตะกี้อีนางก็เป็นคนใช้เงินบ่คิดคือกัน เป็นคนใช้เงินฟุ่มเฟือยคือกันตะกี้เนี่ยตอนอยู่เมืองไทยหาเงินมาได้เท่าใดก็เบิดปานนั้นก็จะมาจ่มว่าโอ้ยเงินหามาแทบตายก็บ่เหลือบ่บ่เหลือบ่หยังเพราะว่าการใช้ชีวิตของเฮานี่มันเป็นมาแบบนั้นตั้งแต่น้อย โอ้ยเสียบปากก็เสียบบ่เข้าการใช้ชีวิตของเฮามันเป็นแบบนั้นมาแต่น้อยพี่น้องโทษไผบ่ได้ดอกโทษเจ้าของ สังคมเมืองไทยที่อยู่มาแบบนั้น มันเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่แรกแล้ว เปลี่ยนแปลงหยังบ่ได้ดอกอีนางมาอยู่นี่นางก็มาเรียนรู้อ้าวนับหนึ่งใหม่ นับหนึ่งใหม่ทั้งหมดทุกอย่างก็ได้พ่อใหญ่แล้วค่อยสอน สอนเรื่องเงินเรื่องทอง สอนเก็บเงินสอนทุกอย่างนั่งใส่ผ้าเอี่ยมก่อนเฮามาเปิดร้านเนี่ยเฮายืนร้านเนี่ยเฮาจะรู้ว่าเฮาจะต้องเตรียมอันใดก่อนอันใดหลังพี่น้อง อืมเสร็จแล้วก็จะมาไล่เบิ่งผักในในตู้ก่อน กินกาแฟก่อนดีกว่า ย่างไปย่างมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เดี๋ยวก็สิบ่ได้กินอีกอะนะอืมอืมกินกาแฟนี่ก็ดีดอยู่เด้อืมมาไล่เบิ่งผักจ้ะตอนปิดร้านก็เอาฝาปิดฝาปิดผักไว้แบบนี้ค่ะ เพราะว่ามาตอนเช้าผักมันสิได้บ่เหี่ยวนี่อันนี้ก็ไก่ไก่นี่ก็สิลวกเอาไว้พอลูกค้ามาซื้อก็จับใส่กระทะใส่หม้อเลยแป๊บเดียวบ่ต้องมาเสียเวลาให้ไก่ผัดไก่ให้มันสุก เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการไหม้ <laughs> เพราะใส่ไฟแรง คันลวกไก่ไว้ก่อนนี่ มันจะโอเคกว่า เตรียมให้มันพร้อม เดี๋ยววันนี้มีทำไก่สเต็กจ้ะ เมื่อวานนี่ขายไก่สเต็กขายดีเมื่อวานนี่เดี๋ยวยังมากินข้าวดอกเตรียมของให้มันแล้วก่อนก็จั่งกินทีเดียวพี่น้องบ่ได้ซีเรียสเนาะค่ะเนาะกินยามใดก็ได้ เตรียมของให้มันแล้วก่อนพร้อมขายก่อนแล้วเดี๋ยวมันสิยุ่งตอนลูกค้ามา ลูกค้ามาซื้อเดี๋ยวก็จะเตรียมของเดี๋ยวก็สิขายโอ้ย ก่อนที่นางสิถ่ายคลิปอยู่ร้านนี้นางเอ่อขออนุญาตเจ้าของร้านเขาแล้วเด้ นางขออนุญาตเจ้าของร้านแล้วแล้วว่าอัน หนูขอถ่ายคลิปได้บ่ถ่ายคลิปในโรงในร้านเฮ็ดคลิปได้บ่ เราก็บอกว่าได้อยู่แต่ว่าจะต้องสะอาด ห้ามสกปรกห้ามถ่ายร้านสกปรก แดดออกแล้วพี่น้องเดี๋ยวแดดเดี๋ยวเดี๋ยวฮุบเดี๋ยวหายเดี๋ยวฮุบเดี๋ยวหายอยู่นี่แหละอันนี้จะเป็นไก่สเต็ก อืม เฮ็ดหยังก่อนดีวะบัง <laughs> งง งงกับเจ้าของ <laughs> แช่กุ้งก่อน กุ้งสด ละลายกุ้ง เสร็จแล้วก็จะมาเฮ็ดไก่สเต็กก่อนพี่น้อง หมักไก่สเต็กไว้ก่อน ไก่สเต็กเมื่อวานขายดีเป็นบางมื้อเด้อไก่สเต็กขายดีบ่ดีก็เป็นบางมื้อคือกันเด้ บางมื้อขายดีบางมื้อขายบ่ได้ เมื่อวานนี้มีชุดไก่สเต็กกับข้าวสี่ชุดรวด เบิดจ่อย เบิดซ้ำ ใส่หมวกก่อนดีกว่านี่นางเอายางมาอยู่ ยางมัดผมเออมัดผมใส่หมวกก่อนพี่น้อง ก่อนสิสิก่อนที่สิเฮ็ด มัดผมก่อน กล่องมันว่างไกลไปบ่ พี่น้องได้ยินเสียงอีนางสัตว์บ่อันนี้อีนางใส่ไม้เด้ ใช้ไม้ ไม้ให้น้องสาวซื้อมาจากเมืองไทย นางมัดผมก่อน ผมก็แห้งแต่สั่นผมผมโลน แต่ที่ตัดที่ตัดสินใจได้ตัดผมนี่เพราะว่าผมมันโลนคักพี่น้องมาอยู่นี่ผมมันโลน มันเป็นกับอากาศนำน้ำนำ เป็นกรรมพันธุ์นำอู้ เยอะแยะ มัดผมเก็บผมให้มันเรียบร้อย มัดมันซกนี่ล่ะ ย่างก็ฝันที่ อยากจะมี ร้านอาหารเป็นของเจ้าของอยู่แต่ว่าการเปิดร้านอาหารมันบ่แม่นเรื่องง่ายดอกพี่น้อง มันสอบหลายอย่าง เฮ็ดหลายอย่างมีต้นทุนแล้วก็ต้องเบิ่งทำเลดีดีเปิดร้านมาแล้วก็มีความเครียดหลายอย่างว่าเราจะประคับประคองไปได้ส่ำใด อืมเราจะเปิดร้านไปได้ตลอดรอดฝั่งบ่มื้อนี้สิขายได้เท่าใดเดือนนี้สิพอต้นทุนบ่สิได้กำไรบ่จั่งซี้นะพี่น้องคะ มันหลายอย่าง ก็เป็นลูกน้องเขานี่แหละดีแล้ว <laughs> บ่ต้องรับผิดชอบหยังรับผิดชอบแค่หน้างานเจ้าของแค่นั้น สิ้นเดือนมาก็ได้รับเงินเดือน ได้หลายได้น้อยขึ้นอยู่ที่ชั่วโมงงานที่เราเฮ็ด เราเฮ็ดได้หลายชั่วโมงเราก็ได้หลายเฮ็ดได้น้อยก็ได้น้อย ขยันแหน่ก็ได้หลาย นางสิเฮ็ดไก่สเต็ก ไก่สเต็กไก่สเต็ก เอาสิก้มมาเอาหยังก็ลืมอีกแล้วโอ้ย มันก็หลงๆลืมๆเด้พี่น้องค่ะบางทีก็เบื่อเจ้าของคือกันเด้หลงๆลืมๆเออ นี่นางปรุงไก่สเต็ก ปรุงบ่ยากดอก ปรุงง่ายๆ ใส่ ผงกะหรี่กับอั่น ผงขมิ้น แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันบางทีมันก็ออกยากยากเลย เฮ็ดเสร็จแล้วก็ชิมเบิ่งบัดทีนี้ ว่าเอารสชาติอันใดอีก ขาดอันใดขาดอันใดเกิน แล้วก็กะทิ อาหารไทยบ่มีสูตรตายตัวดอกพี่น้อง แล้วแต่ร้านนั้นๆเขาจะเฮ็ดแบบใดเขาสิใช้สูตรใด อันใดที่มันแซ่บอันใดที่มันแซ่บ เขาก็เฮ็ดอันนั้นเนาะค่ะเนาะแต่ละร้านบ่คือกันสูตรน่ะ อีนางก็สิมาคนอยู่นี่เดี๋ยวมันสิเลอะ มันสิเป็นงานยากเจ้าของ <laughs> เดี๋ยวลองคนเบิ่งก่อนถ้าเกิดว่าบ่พอก็สิเติม นี่เตรียมของบ่หลายค่ะ เตรียมของบ่หลายก็เลยมีเวลาถ่ายกล้องถ่ายคลิปพี่น้อง ถัดมาแล้วเตรียมของหลายนี่บ่มีเวลาดอก อื้อหอมกะทิ ไปเติมผงกะหรี่กับอัน อิหยังวะ กับขมิ้นหน่อยหนึ่งเพราะว่าสีมันจางไป นี่แค่นี้ค่ะ อันไก่สเต็กมันเฮ็ดบ่ยากดอก แต่ว่ามันจะแซ่บจะแซ่บบ่แซ่บมันอยู่ที่น้ำจิ้มพี่น้องน้ำจิ้มน้ำน้ำจิ้มไก่สเต็กนะแซ่บบ่แซ่บมันอยู่ที่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอีนางเฮ็ดบ่เป็นดอกเจ้าของร้านเพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็มีสูตรเขียนให้นั่นแหละ แต่ว่า ก็จั่งว่าแหละ ถึงจะมีสูตร แต่เราก็เฮ็ดได้บ่คือเขาเพราะว่าทุกอย่างมันใช้ความชำนาญ อืมแค่นี้แล้วก็หมักไว้ หมักไว้ซะก่อน มาเตรียมผักกัน อันนี้เป็นใบโหระพาแล้วก็กะเพรา เอาไว้ใช้ เด็ดเอาแบบนี้เลยพี่น้อง หอมใบโหระพา กลับไปไทยไปปลูกโหระพากับกะเพราขายส่งออกนอกบ่เหรอ <laughs> แต่ว่าซุมนี้มันดำง่ายพี่น้อง แป๊บๆมันก็ดำแล้ว ได้มานี่ต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกิน เอาโหระพามาใส่แกงแดงกับแกงเขียวจ้ะ มาไว้ใส่แกงแดงกับแกงเขียว เสร็จแล้ว แค่นี้ ยังสิใส่กล่องไว้ อันนี้ก็คือเอาไว้ใส่ตอนสิใส่ก็จั่งล้างพี่น้อง ตอนสิใส่ก็จั่งล้าง ถ้าเกิดว่าล้างไว้เลยมันสิเน่า ผักพวกนี้นะถ้าเกิดว่าล้างไว้เลยมันสิเน่าเรายังบ่ได้ใส่ตอนนี้เพราะว่ายังมีของเก่าอยู่ของเก่าก็ยังเหลืออยู่ยังบ่ทันเบิด ใบกะเพราโอ้ยเห็นใบกะเพราเราอยากกินกะเพราเผ็ดพี่น้อง ตอนแม่กับน้องมาบอกให้เอาใบกะเพราเผ็ดมาให้แหน่ก็หาซื้อกันบ่ได้ อยากกินใบกะเพราเผ็ดผัดใส่เนื้อ เนื้อผัดเนื้อเนื้อผัดใส่ไอ้หน่อไม้ดองแล้วก็ใส่กะเพราเผ็ดเนาะอื้อกินนี่เผ็ดคอจ๊วยๆแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยไม่หยังดอกกลับไปไทยก็จะไปกินเอาพี่น้อง ส่วนมากอีนางอีอีนางเห็นหลายคนแล้วเดะว่าตอนอยู่เมืองนอกนี่อยากกินนั่นกินนี่พอพอสิกลับไทยนี่คิดว่าสิไปกินอันนั้นสิไปกินอันนี้สิไปกินคักๆสิไปกินแบบสิไปกินพอพอไปถึงเมืองไทยแล้วกินบ่ได้พี่น้อง กินบ่ได้ กินบ่ได้หลาย เออ อีนางเห็นหลายคนแล้วพอกลับมากลับมาจากเมืองไทยนี่โอ้ยเว้าพากันนึกเสียดายกัน กลับไปก็กินกินบ่ได้หลายน่ะนะสิ่งที่อยาก สิ่งที่อยากกินสิ่งที่คิดเอาไว้ก็กินบ่ได้หลาย เออ มีแต่คนเขาเสียดายกันก็บ่รู้ว่าอีนางนี่กลับไปสิเป็นแนวใด <laughs> ต้องคอยเบิ่ง รอเบิ่งกลับไทยปีหน้านี่ละปีหน้านี่กลับจริงๆ เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นจะกลับไปเฮ็ดอันใบขับขี่นำใบขับขี่ไทยเราเบิดอายุปีหน้าเดือนมีนาสัญญางานนี้นางเบิดเดือน เดือนสองเดือนพฤษภาก็บ่รู้ว่าเขาสิต่อบ่เนาะค่ะเนาะต่ออีนางก็เอา แต่ว่าจะกลับไทยก่อนก็คือต้องกลับแน่ๆปีหน้านี่ล่ะกลับจริง ๆ จังๆ กลับอีหลีเหรอ เสร็จแล้วหน้าเตาอีนางก็จะอีนางสิลวกผัก อีนางลวกผักใส่เนาะค่ะเนาะเพอเวลาผัดสิผัดสิต้มนี่มันสิได้ง่ายเฮาแต่ว่าจะลวกลวกบ่หลายดอกพี่น้องลวกน้อยเดียว ลวกบ่ต้องให้ผักมันสุก ลวกพอให้ผักมันสลบ แต่ก่อนลวกนี่ผักใบเขียวผักไอ้อิหยังก็บรอกโคลีอีนางสิใส่เกลือลงไปนำสิใส่เกลือแล้วก็ตั้งน้ำให้มันเดือดๆเลยนะ แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็เอาผักลงไปคนสองเทื่อสามเทื่อก็พอเอามาน็อกน้ำเย็น แค่นั้นผักที่สิลวกมีแค่สามอย่าง มีบรอกโคลีมีดอกกะหล่ำบรอกโคลีดอกกะหล่ำแล้วก็แครอทแค่นั้นจ้ะลวกแค่นั้น พอลวกสามอย่าง นอกนั้นบ่ลวก เสร็จแล้วกะเพรากับโหระพา เสร็จแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ เอาไว้ใช้ ใส่อันเก่าให้เบิดก่อนจ้ะเอ้ยอันเก่ายังมีอยู่ แค่นี้ เสร็จแล้วก็สิลวกผัก ดอกกะหล่ำต่อ แล้วก็สะเด็ดน้ำ อันนี้คือผักลวกแล้ว ลวกเสร็จแล้วก็มาสะเด็ดน้ำ ลวกเสร็จน็อกน้ำเย็นทันทีน็อกน้ำเย็นเสร็จก็มาสะเด็ดน้ำ อันนี้ดอกกะหล่ำอยู่นี่ร้านนี่ใส่ผักหลายอย่างอยู่พี่น้องแล้วก็จะมีลวกแครอทนำเพราะแครอทอันเก่าก็สิเบิดละลวกแครอทด้วยดีกว่า โอ้ยตู้เย็นก็สูงอื้อสิเอาของแต่ละที่ต้องเอาตู้เอาโต๊ะมาปีนเอาพี่น้อง <laughs> สูงโพด อันนี้เปิด warm น้ำมัน เปิด warm น้ำมันก่อนทอดเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ไอ้มาเปิดร้าน เปิดร้านคนเดียวก็บ่ได้ยุ่งยากดอก ง่ายๆ เฮารู้หน้างานแล้วว่า step งานเป็นแบบใดเฮารู้แล้วเฮาก็จัดการของเฮาเอง ค่ะ ต่อไปนั่นก็แค่ลวกผักแค่นั้น แล้วก็ แล้วก็สเต็กไก่ไก่สเต็กเอาไว้ สเต็กเสร็จแล้วก็พักให้มันเย็น แล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บ่มีหยังแล้วพี่น้อง มีแค่บรอกโคลี มีแค่บรอกโคลีที่ต้องทำแค่นี้ค่ะ แค่นี้ก็เบิดแล้ว เพราะนั้นก็พอเที่ยงก็เปิดร้านขาย แค่นี้งานบ่มีหยังหลาย จบเตรียมของแค่นี้ <laughs> แล้วก็รอเวลาขายแค่นั้นเนาะค่ะเนาะค่ะคลิปนี้นางก็มาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าพาพี่ๆน้องๆเบิ่งการเปิดร้านอาหารการอืมเตรียมคงเตรียมของว่าเราจะต้องเตรียมอีหยังแหน่จังซี่นะพี่น้องค่ะอีนางก็ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเด้อค่ะเด้อจังใดก็เดี๋ยวจังพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้อีนางก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ <laughs> ไปละค่ะ